หกแม่ออกแล้วแม่นึงแต่คนนับแต่เหลือห้าเดี๋ยวนี้
เออ ยาวนี่ก็บ่ได้เลือกได้
กินหมด
<laughs> อาหารบ้านเฮานะ
ซีมซีมชิมรสชาติก่อน
ได้กินน่องงัวนะ โอ้ เปรี้ยวปาก สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับบอบอนคือเก่าพี่น้องเลย เดี๋ยวเฮาจะมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้ มาเกี่ยวข้าวอยู่หน้าพระเฒ่าแก้วนะ มาฮอดก็ได้ยินข่าวดีเลยนะเพิ่นว่าได้น่องงัวพี่น้องเลย ก็เฮามาเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีได้กินน่องงัวพี่น้อง ถ้ากินข้าวนำกันแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเกี่ยวข้าวหลายคนทีมงานมื้อนี้ อ๋อมื้อนี้บุญปากพี่น้องได้กินน่องงัวเด้อมื้อนี้ มาเกี่ยวข้าวอยู่หน้าพระเฒ่าแก้วทางโป่งแดงพี่แหละพี่น้องอยากมาซอยกะ ได้กินน่องงัวนะ โอ้ เปรี้ยวปาก
อืมข้อดีของคนเฮ็ดกินนั่นแหละ
อืม
เฮ็ดตัวแซ่บ
โอ้คักเนาะ มื้อนี้กินน่องงัวนำกันแซ่บๆพี่น้องเอ้ย หลายคนก็อยากกินนะแสนหนึ่งสองแสนก็สิซื้อแต่มันบ่มีขายแล้วล่ะ
<laughs>
อืมของหายากได้นี่นะ
หน้าที่นี่สองแสนสามแสนก็บ่ขายกินเอง
ถือว่ามื้อนี้ได้กินอาหารดีที่ มีราคาสูงนะมื้อนี้
อืม เอา มันเนาะ เดี๋ยวปรุงรสก่อน
เดี๋ยวเฮาไปทารับประทานพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้มีเชฟแล้วนะ คือผู้ชายเพิ่นเป็นเชฟเด้มื้อนี้
อืมไปชมมาโทบ่
เด็ดผักเสริม เด็ดใส่อันนี้บ่
อืม
ขาอ่อน
ผักเสริมผักซี่เด้นี่บ่แม่นผักหยังวะนี่
ผักแพรว
ผักแพรวเนาะหอมนะ
อืม
ใส่หลายๆแล้วเนาะสดใส่อีก
แบบ สดเป็นสดเลยบ่
สดเป็นสดเลยพี่น้องเอ้ย ของดีของดี ของกินกับบ่แม่นว่าสิมีเท่านี้ได้มื้อนี้
โอ้หลาย
นี่ อ่าต้องฮ้อนๆเลย
เห็นบอกขวบปลาซิว นั่งอยู่บ่
อันนี้แม่นขวดจิรอไปเยี่ยงเมื่อคืนนี่วะ
แมนแมน โอ้มันสอนโฮเมื่อคืน
อ่าตัว จิรอเฮาก็เต็มถ้วยมื้อนี้ แม่นฮอดร้อย สองร้อยผู้บ่นี่บ่ร้อยป้ายเนาะประมาณนี้เนาะ ประมาณร้อยป้ายพี่น้องนี่นะ ไปเยี่ยงแล้วก็ขุดเอาน้ำกลางคืน เมื่อคืนมันเอานะมันห้องหลายนะ อันนี้ได้ซะ อืม อันนี้มันอุปลาซิวหรือนี่
ออกก่อน
นี่พี่น้องเอ้ยหน้าตาพูน ไปไล่งัวแล้วก็ได้น้องงัวนะเมื่อวานนะ
หิวมาสี่ห้าโลแล้ว
เออ
มือ
ถือว่าปกติกับบ่ค่อยได้ไล่เนาะแต่ว่ามื้อนี้มันบังเอิญเนาะ
มันโชคดีมันโชคดี
โชคดีเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เออมันกูคนในอ่านมา
ถือว่ามาเกี่ยวข้าวมื้อนี้ก็ได้กินอาหารดีเนาะ ได้กินอาหารดีหรือว่าอาหารที่แพงพุ่นแหละ
ยังมีต่อต่อไปอยู่ไหน
ยังกำลังออกอีกเนาะกำลังถือม่านเนาะ
ออก เออที่ที่ที่ออกอยากเคิงอยากนานยังต่อต่อกันอยู่
เออแต่จักสิได้กินหรือบ่ได้กินก็ถ้าเบิ่งเนาะ
เออ ยังสิเห็นอยู่ดอกว่าจะมันประมาณหาแม่รวมหมดหกแม่ได้ออกแล้วแม่หนึ่งก็ไปนับเบิ่งเหลือหา
อืม งวดถือม่านนี่ประมาณห้าแม่
หกหกแม่ออกแล้วแม่หนึ่งแต่คนนับแล้วเหลือหาเดี๋ยวนี้
เออ ยังห้าแม่ถ้ามันรุ่นว่าสิได้กินจักโตเนาะน้องมัน
เออ ต้องมีแต้มเยอะคันสองสามมันมีแต้ม
โอ้
สิรุ่นทั้งทั้งในสิรุ่นให้ให้มีแต้ม
<laughs> ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
สามนี่มีเปอร์เซ็นต์เขาแล้ว
พ่อใหญ่เพิ่น
ยังบ่เต็มร้อยเด้อ
พ่อใหญ่เพิ่นเผาหน้าเลี้ยงงัวนะ
ถ้ากลางคืนกลางเว้นมันผิดพลาดนี่ บ่แน่ว่าคือถ้า
อืม
กลางเว้นนี่อาจจะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ติดตามไม่ได้
เออเพิ่นว่าถ้าติดตามอยู่
ถ้าเป็นกลางเว้นแหละจังซี่
งัวที่ออกมาน่ะเป็นตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้ได้
เออตัวเทิกเนาะ
อืม
ตัวเทิกเหมือนตัวผู้ตัวผู้นี่เป็นสัตว์ปีกซะ อันนี้ตัวเทิกงัวเนาะ เออเอา ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ย
เออ
ผู้สาวนี่ก็บ่ได้เลือกได้
กินเมิด
<laughs> อาหารบ้านเฮานะ
ซิมซิมชิมรสชาติก่อน
แน่มาพี่ดู
กำลังทำหาวันขาดไปเลย
อืมผัดประมาณแล้ว
อ๋อ
ขาดชูรส เอ้ยหนาวเลย จักซ้ำรถอีเป่าจนเส้น อีเป่าก็คนลายจ้ะ
สไลด์
เย็นขนาดตอนเช้ามา
นัวหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ไม้นัว
อืม พอแล้ว ผู้เดียวเล่าพอแล้ว
หัวง่วงเฮ้ยสิได้
อ๋ออันนี้แบ่งให้หัวหน้าใหญ่
เอา แม่นอันนี้ห้องเต้
ไปสองภาพ
แดดมันแห้งก็จะเลื่อมๆจังหน่อยพี่น้องเอ้ย
ข้าวเดียว
ภาพเดียว
เสื้อคันเสื้อแน่นะ
อย่าหาเห็ดโบสไอ้นิว แต่ไม่ปิดเอาแล้วแต่ก็ได้เก่งเข้ามาเลย
เสื้อยูชิเลอร์ กันแม่เราไม่ได้กินน้องโง่
จากยังกินอยู่
มื้อนี้ก็ กินน้องงัวพี่น้องเอ้ยแต่งผ้าขาวก็เป็นสองผ้ามื้อนี้
อ่าเอาไปเอา
ทีมงานเฮาร้าย
ทีมงานเฮาหลายหั้นนะ
เมื่อวานนี้เขากินลาบเป็ดเมื่อวานมื้อนี้เขากินหนองงัว เขาบ่เป็นเชฟมื้อนี้เขาบ่ได้เป็นพ่อครัวได้มื้อนี้
แซ่บบ่
ยกโป้
บ่ซ้ำน้องเมีย
ก็ แสดงออกมามันกินไม่แปลก
น้องแม่คือปี
กินน้องเมีย อืม ลุยพี่น้องเลย ของดีได้นี่
เนี่ยมึงกินน้องง่วง
อ่ะ
กูเห็นมึงจับไปเลย
อ้าวพาเฮาคือบ่มีกิโลอ่ะ
โน่นะ ก้อยก้อย ก้อย
ใส่บ่ ใส่สมุนไพรนำบ่ใส่เป็นพ่อครัวใส่สมุนไพรบ่
จักเนี่ย
มัน มันจะยืดกินลำบาก
งูสิงนะตัวหนึ่งไปเวียนแต่สวน
ได้บ่
ลอยแล้วบ้าน
ได้ให้
เออ
อ่า
ถึงแล้วน้องมือกิน ถึงแบบ
คือมือปีละเถื่อ
เดี๋ยวมาเกี่ยว ตอนนี้หาเกี่ยวข้าวแล้วจะได้กินหลายรอบอยู่น้อง
ได้คนแล้ว
เนาะ หลายแม่เนาะ
คือว่าน้องขอขับเพื่อวัน
ติดตามนะ
เป็นกลางเว้นนะไปปล่อยยังไม่เช้าเห็นมันลูกครับแค่ไหนบัวตกมันไม่
ยำได้ตอนดึกเนาะ
ได้
อยากพี่บัวกินแน่ผมกินแน่ไปหน่อย
ผ้านะคือพิเศษแต่มีกี่หรอ
ครับ
มีผมกินน้องว่านทาน
อืม
จับแนวแสบแล้ว นั่นนี่มันต้องลองเด้อลองมันต้องอย่างนะ
ดีแล้วบุกินเราต้องลองนะ
จำมาเด้อทิศเด้อมันสิหมดแล้วบัดนี้
เขามักสดเลย
เปิดไป เปิดมันเหลืองตา เหลืองตา
ของแซ่บก็สิหมดไวในจังหน่อย อืม
ทางนั้นยังไร
เขายอมเด้ ทางนั้นอีกผ้าหนึ่งเนาะเขาก็จะยอมกิน
ถ้าผู้หญิงเป็น
แค่เกี่ยวเข่ากันมาได้หน่อยเนาะ
อืม
จน
เอาเติมอีกแล้วพี่น้อง
ผ้านั้นยังโบแป้วเลย ต้องเติมแต่ถ้วยเดียวนี่พอ
ที่มันเอาก็ซ้ำเลยพาเฮา
อ่า
สนสน
สมมติ
สามนั่งเด้อสามเด้อ
สองสามแสนเนาะ
สามนั่งอยู่นะ นกมอยังนะ เอ้า คือเบิร์ดไว้เหรอตา
มันใช้บ่ได้มีตอน
จังซี่
โบเบไปแล้วนี่
แซ่บบอกอยู่ซ่องน่ะมันบ่แซ่บ
โอ้ปลานี่ แซ่บเบิดทุกอย่างเขาก็แซ่บ
กินข้าวแซ่บถ้าเบิ่งบัดเฮ็ดเวียกจะหน่อยพี่น้องเอ้ยสิเป็นอะไร
นี่น้ำมันละอุ่น
เนาะผ้านี่มืดแล้วพี่น้องเอ้ย
คนกันนี้หมดเลย
คนก็นี้มืดแล้ว
ช่วยมันไป
ผ้านี้ ยังอยู่ผ้านี่
ไงมันเจอจะ
มาหาเนี่ย
จับโป้งมา
หาเนี่ยโบ้ง
มันใกล้เซย
เรือบ่จับหรอก
โอ้เป็นไงอ่ะเป็นอื่นเลยน้องนะ
หัวก้อยป้าแล้วแซ่บ
มือนั้นให้ไป
เอากอง
เข้ามาอยู่เลยนะ
เอาอุ้มจังเกลียว
ขาวข้าวหอมนะ
อุ่นเย็นเลยเนาะ
น่าจะขาวยังหอมอยู่นะ
ไผบ่กินน้องงัวนะ
น้ำพ่อบีบน้ำพ่อน้องนะ
เบิ่งหน้านี่เด้อบ่กินน้องงัว โอ้คนงามเพิ่นบ่กินน้องงัวได้
พอจังนั่งเบิดแล้วล็อกด้วย
แต่อื่นน่ะกินหมดแล้วน้องงัวของหายากทั้งแซ่บพร้อม
แต่ละทีเห็นเห็นบ่แซ่บก็บ่แซ่บนะ
หลังจากกินข้าวเช้าแล้วพี่น้องเราจะลงพากันลงไปเกี่ยวข้าวนะบัดนี้ ทีมงานก็จะละค่อยๆทยอยกันลงมาหลังจากกินข้าวแล้วบัดนี้ ไปเดี๋ยว เรียบร้อยให้หนึ่งทุกคนเอ้ย เดี๋ยวบัดนี้จะไปอีกให้
สอง
ให้ที่สองจากอยู่ไสให้ที่สอง อันนี้ให้ที่สอง
เดียวแล้ว
แล้วแล้วให้นี่
ถามพี่น้องลูกเขาเอิ้นไห้บ่แบบ
โอ้ยเจ้าบ่เอิ้นให้ให้เอิ้น
หัว
อืม เกาะหรอกให้
เบิ่ง
ไปลงสิเฮ็ดกาแฟไปให้ เสิร์ฟกาแฟลงไป
หมดเอง
เจ้าเหรอ
เกี่ยวข้าวในช่วงเช้ามื้อนี้ก็เจ็ดคน นะ เขาก็งามอยู่ได้พี่น้องเลยปีนี้ คือสิได้หลายอยู่แต่ละปีบุรุษยกสองร้อย ปีนี้บ่แน่ ตอนนี้เฮากำลังปั้นปั้นกันเกี่ยวคนละไห้นะ ถือว่าแล้วและไห้หนึ่งเฮา ยังถึงๆนี้บัดนี้ โอ้ แล้วอีกจักไห้สองไห้ก็จะได้ขึ้นเที่ยงนะ
ชนะอีกแล้ว
เป็นอะไรชนะแล้วเป็นอะไรรู้สึกจังได
เมื่อย
รู้สึกว่าเมื่อย อย่าว่าดีใจหรือว่าภาคภูมิใจ
รู้สึกว่าเมื่อยกว่าพวกที่บริสนา
เมื่อยหาบรางวัลบ่ ใจได้แต่ละชนะ
อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับช่วงเช้านี่ก็ถือว่าจะเป็นไฮสุดท้ายเลย เดี๋ยวจะขึ้นไปกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องมื้อนี้ ขึ้นไปเบิ่งว่าแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ ได้ทีมงานเฮาอยากกินข้าวแล้วบ่นี่นะ
เป็นว่าหูเป็น
<laughs> จนบ่มีเสียงพี่น้องเลย ตอนนี้ก็เริ่มบ่ายแล้วมั้งเนี่ย ไปขึ้นไปกินข้าวนำกันมื้อนี้ ข้างหน้าก็โอ้ยมื้อนี้เกี่ยวข้าวได้หลายเด้สำหรับช่วงเช้านะ แม่นมันแล้วนี่ที่เห็นนะ โอ้พ่อใหญ่เพิ่นยกมือใส่ละ
มีลืมบอกจาน
สัตว์ป่ามื้อนี้
มีหยัง
หอยโข่งก็มีเจอแล้ววะ
แกงหน่อไม้
อ๋อ
ใส่กระปูแดง
ปิดเลยยังบ่เห็นซ้ำ
นี่ ปูแดงจีรอ
อันนี้
ลายจะ
แกงหน่อไม้แซ่บๆเลยนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อายตวดๆเลย
เอา
พี่เดียวก่อน ทางนี้ยังเห็ดก้อยจิรอบ่ยังอันเนี้ย
ก็จิหรอ
ก้อยเออบ่เคยกินยักเทื่อเด้อ ก้อยจิรอ
ต้มให้ ไปแล้วได้
นะมาแล้ว
มันแข็ง
มาเด้อ
แกงใส่กระปูแดงนะ ถือว่าที่สุด
เก่งสมอบ่
ปูแดงแล้วตักกิโลทำไมวะกับปูแดง
ขนมของโมทนา
ฮะทางนี้กระปูแดงทางนี้กระจิรอ
พระพรจากพระเจ้า
ถือว่า
ขอบพระคุณที่เรียนในที่นามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อ้าวหนกหนังกูขี่แล้วมึงอ่ะ
ถือว่าที่สุดใน
มึงต้องนั่งไกลกู
อาหารบ้านเฮากะ
มึงนั่งนี้
แซ่บที่สุดเลยเนาะสุดยอดหน่อไม้กะ
มึงก็นั่งนี่แหละ ข้าพเจ้า
กะมีกระปูแดงแล้วก็
ให้เขายับอ๋อ
ปูดำ
กระปูใส่จิรอนำ
ปูใส่ยี่ล้อคือว่า
อ่า
กูบ่ได้กับปูใส่หมอ
มาเอาทางนี้แหละ
ขม ขนาดยังในขี้ตม
นี่ผู้ใดมักจูด
ก็ยังงมมาจุ๊บเลย แต่ฉันจี้มา
อืม ก้อยจิหล่อเด้อนี่
เมนูแปลกใหม่
น้องห้องใต้ดิน
ไฟแห้ง ใหม่เลย
มามา
ขอชิมเป็นคำแรก
อยากกินเดี๋ยวชิมเอา
ก้อยจิหล่อครั้งแรกในชีวิต
มันก็คือกอยจิโร่เนาะ
อืม
ดูนะ
บ้า แซ่บ
พอ
ไม่เชื่อเขาโค้บ่
อะไรไม่รู้ผูกมาแบบนี้
บ้าแซ่บ
อ่ะโกย
อืม แซ่บอะไรนี่นะ เมนูนี่
เมนูและสิไปเฮ็ดอยู่ป่ามื้อหน้านี่
อืมมื้อหน้าไปกินอยู่ป่าแล้วเนาะ
เห็ดหมูกอก้อยหมู
อืม
เอาพัก พักไปหลายๆ
คนหมักก้อย
อีกคำใหญ่ๆทุกคนนะ อืม แซ่บแซ่บ มาลองทางนี้มึงเนาะ เมนูนี้ก็ยังบ่ว่าจิรอเข้ามารวมน้ำนะ
โอ้ตัวนี้มีปีกพร้อมว่ะ ใจดีนะ
อืม อืม ครับครับ
เป็นแนวสุดยอดมัน
กัน
เอาเอา
ใส่ใส่หมอ
ลำพ่อได้ไปเบิ่งแล้ว
มึงมีเนี่ยเหนียวแห้ง
เอามีไฟที่
อ่า
สัญญาณคือตัวจี
อืม
บรรยากาศในสิ่งนี้
อ้าวแม่ครัวเพิ่นเอามาเสิร์ฟอีกเลย เหลือกระโตกแล้วเด้อนี่ เมนูเมเมนูนี้เพื่อสุขภาพเมนูนี้
ลวกผักมันไม่เกี่ยว
ส่วนนี้เหรอ
อันนี้ก็
ตัดดอกกันบ่
เพื่อสุขภาพคือกัน
ตัดดอก
อันนี้ผักกระสุก เหมือนสุขภาพ
อื้อหือ
ไปชิมแล้วมันเนาะ
ว้าว กินข้าวอิ่มเรียบร้อยพี่น้องเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องพาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวแล้วก็ กินข้าวเที่ยงนำกันแล้วก็ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง